Yeah. Oh, oh, oh. First step ภูมิใจ right here. อากาศมันหนาวรอให้เธอมากอดฉัน right now นอนไม่ได้ยันเช้าคิดถึงเธอไม่ใช่แค่ครั้งคราวเธอเองก็รู้ตัวที่ฉันใจสลายเธอก็รู้ตัวว่าฉันกลัวเธอหายไป It make me feel so blue oh.
แล้วพูดอะไรใน story เขาเป็นใครทำไมจับมือเธอไว้ในตอนนี้ตอนนี้
กรณีที่เธอทำกันแบบนี้ Set my brain delete เธอออกจากใจฉันตอนนี้
ฉันจะเอาทุกความทรงจำดีๆที่เราเคยสร้างไว้เก็บเอาไว้ในกล่องกระดาษแค่รูปเน่าๆที่วาดไว้ต่างคนต่างลืมเรื่องเก่าๆไปเลยแล้วเธอจะว่าไงและฉันขอยืนบนโลกใบเดิมถึงแม้ว่าเธอจะเป็นใคร
รอ ฉันยังรอเธออยู่ My heart ยัง only you ในคืนที่นอนหลับตาจินตนาตอนที่เธอกลับมาและขอสัญญาจะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนแน่นอน
ถ้าถามว่าเจ็บก็คงต้องเจ็บอยู่แล้วแหละก็คนมันเคยรักกันตั้งนานก็คงต้องเจ็บอยู่แล้วมองเธอมีความสุขและตัวฉันเองก็ดีใจ
แต่เพียงเพราะมันจะยังไม่ชินน้ำตาที่มีก็มีไป
ฉันคิดถึงในตอนที่เธอนั้นมาเคยบ่นว่านอนดึกบอกให้กินแต่ของดีๆเคยมีตัวเธอมาช่วยฝึกแต่ตอนนี้ตัวเธอมันหนีฉันคอยอยู่ลำพังรู้ไหมมันเหงาแค่ไหนทำไมคิดถึงเธอจัง
23 16เธอควรจะ call me บอกว่ารักกันที่สุดทำให้ฉันหลับฝันดี
ร้องเพลงกล่อมเธอทุกคืนก่อนนอนให้เธอได้ฟังทุกเพลงที่ชอบ
และฉันจะเอาทุกความทรงจำดีๆที่เราเคยสร้างไว้เก็บเอาไว้ในกล่องกระดาษแค่รูปเน่าๆที่วาดไว้ต่างคนต่างลืมเรื่องเก่าๆไปเลยและเธอจะว่าไงแต่ฉัน
ขอยืนบนโลกใบเดิมถึงแม้ว่าเธอจะเป็นใคร
รอ ฉันยังรอเธออยู่
I'm gonna miss you baby
My heart ยัง only you
ในคืนที่นอนหลับตา จินตนาตอนนี้เธอกลับมาละขอสัญญา
จะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหน
รอ ฉันยังรอเธออยู่ My heart ยัง only you ในคืนที่นอนหลับตาจินตนาตอนที่เธอกลับมาและขอสัญญา
จะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนแน่นอน
ใบเดิมของฉันยังคงวางไว้อยู่ตรงนั้น
หากเธอเดินผ่านมาเห็นช่วยแวะเวียนไปทักทายได้ไหม
โลกใบเดิมของฉันยังคงวางไว้อยู่ตรงนั้นหากเดินเข้ามาจะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหน แน่นอน
มามองกล้องกล้องนี้กล้องนี้
First time ภูมิใจ right here.
เราโพสอะไรใน story เขาเป็นใครทำไมจับมือเธอไว้ในตอนนี้ตอนนี้
เนี่ยชอบ feel เนี้ยแต่ว่าตรงกลางมีแกว่งๆนิดนึงไม่มีอะไรเดี๋ยวลองไป
ไว้ใน story เขาเป็นใครทำไมจับมือเธอไว้ในตอนนี้
กรณีที่เธอทำกันแบบนี้เสร็จเป็นเรื่องดีๆที่เธอออกจากฉันตอนนี้
ฉันจะเอาทุกความ
อ๋อ อ๋อโอเค
คือด้วยกลองมัน shuffle มากเลยอะ
Shuffle
อร่อยเลย
อร่อยเลย
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
พี่บูสวัสดีครับ พี่บูสวัสดีครับ
My broski
สวัสดีครับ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 
ก็คือกำลังดูว่าเวอร์ชันนี้มันเหมาะพี่ภูมิไหม
ใช่อ้าวถ้าไม่เหมาะคือทำมา ทำมาแล้วแล้ว
ไม่แต่ว่าผมคิดกันแล้วยังไงมันก็เหมาะแน่นอนแต่เราเปิดเช็คกันอีกรอบ
และฉันจะเอาทุกความทรงจำดีๆเหมือนเดิมสร้างไว้เก็บเอาไว้ในกล่องกระดาษรูปแล้วเราที่วาดไว้
รอ
Yeah.
ฉันยังรอเธออยู่
I'm not gonna miss you baby
My heart ยัง only you ในคืนที่นอนหลับอันนี้
เปิดดีกว่า
อ๋อโอเค
จินตนาตอนที่เธอกลับมาและขอสัญญา
เตอร์จะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหน
รอ ฉันยังรอเธออยู่ My heart ยัง only you ในคืนที่นอนหลับตาจินตนาตอนที่เธอกลับมาและขอสัญญาจะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนแน่นอน เห็นปะ ยากกว่าที่คิดครับทุกคน แต่ว่าเชื่อในคุณเชสเตอร์นะครับผม
เธอจะว่าไง
แต่ฉันขอยืนบนโลกใบเดิมถึงแม้ว่าเธอจะเป็นใคร
ดาวหายไปแล้ว
ไปหาคนทหารค่ะ
ปัง เหมือนเด็กอะ
And action ปุ๊บปุ๊บโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา
ส่งมาหล่อ
เฮ้ย
เล่นกับกล้องหน่อยเล่นกับกล้องหน่อย
ส่องจัดหน้าหน่อยจัดหน้าตัวเองหน่อย
อยู่แล้ว
โอเคคัดค่ะ
สมาธิแม่งดีมากเลยนี่มันอะไรวะเนี่ย
ไม่ไหว
ผมว่าได้แล้วพี่ ชูนิ้วโป้งอะไรของมึงอ่ะไอ้เตอร์ไอ้ intro อ่ะ intro
โลกใบเดิมของฉันยังคงวางไว้อยู่ตรงนั้นหากเดินเข้ามาจะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหน แน่นอน